สวัสดี ผู้ชมทุกท่านครับผม สวัสดียามเช้า วันนี้เปิดคลิปกันด้วยความเหนื่อยล้า จากเมื่อวาน โหเมื่อวานไม่ได้งัดปลาเหนื่อยนะ เมื่อวานเดินเหนื่อยโหไกลมาก เมื่อวานบ่อไกลมากทุลักทุเล เละตุ้มเป๊ะ วันนี้เราก็มาที่เดิมเลยเหมือนไม่ใช่ที่เดิม <laughs> มาเหมือนเดิม คือมางานปลาบ่อ วันนี้ทัวร์จัดบอกว่าปลาใหญ่อีกแล้ว ปลาใหญ่อีกแล้ว นี่ฮะ เพื่อนๆก็เข้า หมายกันหมดละ ที่คิดว่าจะได้ตัว จับจองกันเป็นที่เรียบร้อยอันนี้มาปาดหน้าผมเฉยเลยเนี่ย แล้วผมจะตียังไงเนี่ย โอเคครับเดี๋ยว ไปรอดูในบ่อเลย ไป
มาเปล่า มากำลังเหยียบ ครับ ใช่ติดกันกับบ่อปลากล้วยแหละไม่ไปเลย ไปอ้อมมาบ่อปลากล้วยสองบ่อนะแต่ว่าถัดมาอีก บ่อยาว
โดนแล้วนี่
ไปปังโจ เมียเป็นคนเชื่อง่ายนะ มีเมียผู้หญิงบอกว่าอะไรเงี้ย
ตัวนี้ตึง ตัวนี้ตึงมาก
นึกว่ารวยแล้ว
โอ้โหชิบหาย เดี๋ยว
ชอบแค่มากเลย
ตัวใหญ่มากครับเพื่อนๆอู้ มันได้อัดไว้ไหมเนี่ย อัดพอดีเลย ตัวนี้มีโลบวกแน่ๆ
พิเศษนะ
โอ้โหไซยักษ์เลยครับไดโนเสาร์เลย
ตั้งใจตีหน่อยไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์
โดน ไอ้ปลาคุดนะแทน ดำปลดปลายหน่อย ปลาคุด น่าจะ6 โมงเย็นน่ะ
ลงน้ำเลย แก้ผ้าลงน้ำ
ตัวนี้น่าจะ7 โลครึ่ง ผมไม่ถอนด้วย
ลงน้ำไป
เวรกรรม หัวทิ่มดินเลย เม็ดท่วมเลยครับเพื่อน พี่อย่าตีไกลเกินนะปลาคุดอยู่ผมสายมันอยู่ตรงนี้
ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวตักให้บางนิดหน่อยดิ
ไอ้นินนี่วิ่งเข้าชาร์จเลยเหรอ
ใช่ วิ่งตามเหยื่อเลยแหละปลานิล
เดี๋ยวมันต้องหงุดหงิดสัก ไม้หนึ่งนะ โดนแล้วโดนแล้ว
เป็นนาโทนี่อีกแล้วนะ เดี๋ยวชี้ขึ้นมาตัวดำๆนะ ไม่รู้ปลานิลหรือปลาปุ้มปุ้ยนะ
ดูหัวหน่อยขอดูหน้าหน่อย
ดูมาดูหน่อยปลาอะไรปุ้มปุ้ยเปล่า
อุ้ย
ให้ผมตักให้ไหม
ก็ดีนะ เอ้ย
เดี๋ยวนะ
มันไม่ยอมโผล่หัวเลยเดี๋ยวมันจะเข้าข้างใน
ลอยก่อนให้มันเหนื่อย
เอา
เรียบร้อยติดต่อ
เรียบร้อยบันเทิงแล้วกู
โอ้โหติดต่อจะถึงอยู่แล้วเดี๋ยวดึงอย่าเพิ่งขาด มันเป็นท่อหรืออะไรอ่ะ
โอ้ไปแล้วมั้งนะ
โอ้โหตายแล้ว
โอ้โห
โอ้โหไปแล้วเหยื่อลอยนี่แล้วโอ้เสียดายเลยมาถึงนี่แล้ว
โอ้ ไปแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย จะขาดจะขาด เดี๋ยวนี่เยอะโอ้โหเชือก
โอ้โหเชือก
โอ้นะนะครับ ติดเชือกนะดิ้นเหมือนปลาเลยนะเมื่อกี้
โอ้ย กว่าจะได้แล้วตัวใหญ่ด้วยดิ
ตัวใหญ่อะดิเมื่อกี้โดดโอ้โห
มันผมงัดขึ้นมันไม่ขึ้นอ่ะมันจะมุดอย่างเดียวอ่ะ แม่งเอ้ยติดเชือกอีก โอ้โห ปลดออโต้เลย
ได้เลย เดี๋ยวผมดึงเชือกขึ้นมาเลย
เดี๋ยว
จะได้ใหญ่จริงใหญ่จริง
แม่งเอ้ย ใหญ่จริงตัวเนี้ย
โอ้โหอยู่หลายเส้น
ผมพยายามยกคันขึ้นนะ พยายามงัดขึ้นนะมันไม่ขึ้น เมื่อกี้เม็ดที่ออกไปอ่ะใช่ มันไม่ขึ้นอ่ะ อ๋อกว่าจะได้ แล้วก็หลุด ก็ได้ตัวกันแล้ว เฮ้ยมันใช่ไหมวะเนี่ย ไม่ใช่หรอมั้ง ขาดแม่มเลย ใช่ ดึงขนาดนี้น่าจะไม่ใช่ปลาละ น่าจะต่อครับ สวัสดีช่วงบ่ายครับผม วันนี้ ค่อนข้างจะยากครับ ตั้งแต่เช้าเนี่ยตอนถึงบ่ายตอนนี้ยังได้แค่ตัวเดียวเลยหลุดไป2ตัว3ตัวละขาดมั่งคุดมั่ง โลกไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นใช่ไหมล่ะจ่า ปลาบ่อไม่ได้ง่ายครับผม ของอยู่ในบ่อก็จริงครับแต่ทำยังไง จะหลอกล่อยังไงให้มันกัดพวกเหล็กพวกยางเราให้ได้แค่นั้นเองครับ บางวันมันก็จะออกสภาพแบบนี้ฮะ กัดบ้างไม่กัดบ้างแล้วก็หายไปเลยทั้งวันก็มี <sighs> ก็เดี๋ยวจะลองสู้ดูอีกสักพักนึงครับถ้าไม่ดีขึ้นยังไงก็ อาจจะ ต้อง move on ฮะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะเดินทางกลับแล้ว โหปลาไซส์ใหญ่จริงครับ ตัวที่หลุดไปเมื่อสักพักหนึ่งก็ใหญ่ ใหญ่มากครับอันนี้ใหญ่จริงๆงัดไม่ขึ้นเลยครับมันหัวมันทิ่มลงแล้วก็ไปติดเชือกหลุดเรียบร้อย โอเคไปสู้ต่อกัน ผมจะเอาไปเก็บพอดีเลย
ผมจะเอามานั่น
โอ้ปลาตัวใหญ่ตัวโหฬารถึงตลิ่งนะมุดลงไปใส่เชือก ปลดออโต้เลยโอ้โหบ่อ สุดยอดอ่ะ2 โลฝ่ามั้งตัวนั้นอ่ะ
ปลากัดยากแต่ปลาไม่มีปล้องเลยเหลือเชื่อไหม
ไม่มีไซส์ป๊อกเลยอ่ะ
ปลาใหญ่
เดี๋ยวไปเอาน้ำกินก่อนแป๊บ10 ไม้ อะไรวะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ คลิปสั้นๆวันนี้คงไม่มีอะไรให้ตัดลงยาวนักครับผม พามาเกือบแห้วครับได้ ตัวเดียว หลุด ขาดติดต่อ สารพัดครับวันนี้ ปลาก็ไม่ได้เพิ่มจะได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ ไปติดเชือกอีกข้างล่างมันมุดลงไปติดเชือกใต้น้ำครับก็เรียบร้อย ปล่อยคืนสู่บ่อ ก็ขอบคุณครับผมขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านเลยที่ ให้การสนับสนุนและก็รับชมจนจบคลิปครับผม ส่วนในโอกาสหน้าก็ อาจจะ เป็นแนวอื่นบ้างครับผม ว่าจะไปตกปลาช่อนหน้าดินครับ เป็นหมาย บ่อเดิมครับที่ผมเคยไปตกไว้มันมีตัวอยู่ครับว่าจะไปตกอยู่ เดี๋ยว อาจจะ พาไปรับชมกัน โอเคครับสำหรับวันนี้ ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวลากันไปก่อนผมต้องเดินทางกลับละ โอเคครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านเลยขอบคุณ FC จากลุงเนตรพาลุยด้วยครับผม แล้วก็ทุกท่านเลยที่สนับสนุนกดไลค์กดซับกันเข้ามา สำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านเลยครับผมบ๊ายบาย